สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามกับผมปลัดเอดติวสอบราชการนะครับเป็นข่าวใหญ่นะครับเรามาอธิบายการสอบสายบริหารสอบที่จังหวัดนะครับกันต่อ นะครับหลังจากที่ เราพูดถึงในคลิปที่1สั้นๆไปแล้วนะครับวันนี้เรามาดูอีกทีนะครับโดยผมจะเน้นในเรื่องของสายบริหารการศึกษานะครับแต่สายอื่นๆก็ฟังได้นะครับเกี่ยวข้องอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ครับสรุปหลักสูตรสอบนะครับทุกสายงานเลยนะจะเป็นอย่างไรก็คือ มันจะมี2อย่างก็คือ สอบคัดเลือกเนี่ยผมขีดตรงคำว่าสอบคัดเลือกเห็นไหมครับ กับคัดเลือกใช่ไหมครับ แล้ว ในการสอบครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ของรอบอบต.นะครับ เขายังมี ทั้งสอบคัดเลือกกับคัดเลือกเนี่ยผสมกันก็มีนะครับผสมกันสำหรับตำแหน่งใด ตำแหน่งที่มีคู่แข่งมาจาก2สายงานครับก็คือ อย่าง ท่านผอ.สถานศึกษาเนี่ย แข่งกัน2สายงานเข้าสู่ตำแหน่งผอ.สถานศึกษาได้นะครับก็คือครูชำนาญการพิเศษขึ้นไปก็เข้าสู่ตำแหน่งได้ครับ กับรองผอ.สถานศึกษาชำนาญการขึ้นไปเนี่ยก็เข้าสู่ตำแหน่งได้ นะครับ โอเคอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับก็คือรองปลัดระดับกลางนะครับรองปลัดระดับกลางก็มาจากรองต้น นะครับ มาจากรองต้นเส้นหนึ่งนะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็มาจาก หัวหน้าสำนักปลัดระดับกลาง หรือ ผู้อำนวยการกองต่างๆระดับกลางเห็นไหมครับ มันจะมีตัวสอบคัดเลือกบวกคัดเลือกเนี่ยเข้ามาอีกช็อตหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆพูดกันไป เอาสอบคัดเลือกก่อนนะครับ สอบคัดเลือกเนี่ยเขาให้ สอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับผมเรียกง่ายๆว่าภาคกแล้วกันนะครับภาคความรู้ความสามารถทั่วไปก็คือ สอบกฎหมายกับความรู้บริหารแน่นอนนะครับชัดเจน ตำแหน่งเหล่านี้จะชัดเจนครับคือท่านใดที่สอบขึ้นรองปลัดต้น สอบขึ้นหัวหน้าฝ่าย สอบขึ้นรองปลัดอบจ.ระดับกลาง ครูสอบขึ้นรองผอ.สถานศึกษา ครูสอบขึ้นผอ.สพด.เนี่ยนะครับพวกนี้ชัดเจนก็คือ สอบกฎหมายกับความรู้บริหารแน่นอน เหมือนเดิมเป๊ะนะครับใครที่ติวกับผมไว้เนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะครับตำแหน่งเหล่านี้นะครับไม่ต้องทักมาหากันก็ได้นะครับเหมือนเดิมทุกประการ นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่ง ที่คัดเลือก ก็คือ นะครับ เขาจะให้สอบภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง นะครับเรียกง่ายๆว่าภาคขอนะครับ ซึ่งแต่เดิมประกาศฉบับ4เนี่ย นะครับเขาให้สอบสมรรถนะมันทำให้ภาคกกับขอต่างกัน อย่างสิ้นเชิงนะครับซึ่งก็เหมาะสมดีแล้ว แต่ ประกาศฉบับ7ที่เราต้องใช้เนี่ยดันอยากให้มันเป็นกฎหมายกับความรู้บริหาร ก็เลยเขียนบอกว่า สอบความรู้ความสามารถ นะครับ หรือสมรรถนะทางการบริหารดังนั้นแล้วแต่กจังหวัดนะครับว่าจะเลือกเอาความรู้ความสามารถก็คือ ภาคกสอบกฎหมายภาคขมาสอบ กฎหมาย และความรู้บริหารอีกนะครับแต่วิชาสอบอาจจะต่างกันอย่างเงี้ยนะครับเหมือนสอบเด็กอะ <coughs> สอบเด็กเนี่ย ภาคกเขาจะสอบพวกรัฐธรรมนูญพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ พอภาคขอเขาจะมาสอบกฎหมายที่เจาะไปเลยนักวิเคราะห์ก็สอบระเบียบแผนอย่างเงี้ยนะครับ ช่างก็สอบพรบควบคุมอาคารอะไรเงี้ย ดังนั้น ภาคกกับภาคขอจึงไม่เหมือนกันแต่เป็นกฎหมายเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เขา มัน ลามมาสู่บริหารท้องถิ่นละก็คือ ภาคขอเนี่ย ก็จะเป็นกฎหมายและความรู้บริหารก็ได้นะครับ หรือจังหวัดใดนะครับ จะ แต่งเป็นสมรรถนะทางการบริหารที่มีคะแนนทั้ง4ช้อยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับโอเคท่านยังไม่ต้องงงนะครับ ดังนั้นไอ้กลุ่มคัดเลือกเนี่ย จึงสั่นสะเทือนก็คือเดิมหนสปต้นสอบขึ้นหนสปกลางเนี่ยผอต้นสอบขึ้นผอกลางเนี่ยรองต้นสอบขึ้นปลัดต้นเนี่ย เดิมทีท่านเตรียมแค่สมรรถนะไปอย่างเดียว แต่ตอนนี้มันมีสองขาไม่รู้จังหวัดจะเลือกสอบสมรรถนะ หรือจะเลือกสอบกฎหมายหรือความรู้บริหารดังนั้น ท่านต้องเตรียมตัวไปทั้งหมดนะครับดังนั้นที่ท่านเตรียมตัวสอบสมรรถนะทางการบริหารไว้ล้วนๆน่ะดีแล้วใช้ได้อยู่นะครับ แต่ต้องเพิ่มความรู้ความสามารถที่ระบุไว้ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งก็คือสอบกฎหมายกับความรู้บริหารเพิ่มนะครับดังนั้นใครติวกับปลัดเอดไว้เนี่ยสมรรถนะใช้ได้เหมือนเดิมดีแล้วนะครับท่านศึกษาเสร็จแล้วแล้วก็สิ่งที่ผมอธิบายไปมันง่ายด้วยนะครับ ท่านก็เพียงแต่ มาศึกษา กฎหมายกับความรู้บริหารเพิ่มแค่นั้นเองนะครับโอเคอันนี้ท่านน่าจะเก็ตนะครับ โอเคต่อไปนะครับภาคความเหมาะสมกับตำแหน่งเรียกง่ายๆว่าภาคคอเนี่ยทุกตำแหน่งต้องสอบครับไม่ต้องถามครับทุกตำแหน่งต้องสอบนะครับ ใน100คะแนนเนี่ยมีอะไรบ้างมีสัมภาษณ์เป็นดุลพินิจครับผลงานเป็นดุลพินิจวิสัยทัศน์เป็นดุลพินิจประวัติรับราชการไม่ใช่ดุลพินิจเป็นคะแนนวิทยาศาสตร์นะครับดังนั้นท่านก็มาแข่งกันกลุ่มนี้อีกนะครับ โอเคนะครับใครที่ติวกับผมในห้องติววิสัยทัศน์และผลงานใช้ได้เยี่ยมเลยนะครับเตรียมไว้นะครับคือภาคคอนะครับ โอเคคราวนี้เรามาดู สายสถานศึกษาเนี่ยสายบริหารสถานศึกษาเนี่ย โดยสรุปเป็นยังไงนะครับ ครูสอบขึ้นรองผอ.สถานศึกษาครูสอบขึ้นผอ.สพด.เรียกว่าการสอบคัดเลือกโอเค ภาคกเฉยเนี่ยสอบกฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษานะครับเดี๋ยวผมจะพูด ว่าสอบกฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษาเนี่ยมันจะมีวิชาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีครูสอบขึ้นผอ.สพด.เนี่ยผมแนะนำให้เสมอว่าให้รู้สมรรถนะไว้ด้วยนะครับซึ่งทำไมต้องรู้ไว้ด้วยเพราะมาตรฐานกำหนดตำแหน่งท่านมีเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับและเป็นตำแหน่งใหม่ที่ไม่เคยสอบมาก่อนนะครับอย่างครูสอบขึ้นรองผอ.สถานศึกษาเนี่ยฟันธงแน่นอนสอบกฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษา เพียงพอละนะครับ ต่อไปกลุ่ม 4.2 รองผอ.สอบขึ้นผอ.สถานศึกษานี่สิ ก็คล้ายๆกันกับคนที่ คือเดิมเนี่ยรองผอ.สอบขึ้นผอ.สถานศึกษาเนี่ยเตรียมไปแค่สมรรถนะ ก็พอแล้วแต่ปัจจุบันเขาบอกว่า นะครับ ให้สอบกฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษาหรือสมรรถนะทางการบริหารดังนั้นท่านต้องอ่านกฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครูสอบขึ้นผอ.สถานศึกษาอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ยิ่งสอบเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือต้องสอบภาคกภาคขภาคคสอบ3ภาคเลยเพราะอะไรเพราะครูเนี่ยนะครับ ครูเนี่ยถือว่าคุณจะกำลังจะข้าม ท่านรองขึ้นผอ.สถานศึกษาใช่ไหมครับดังนั้นท่านต้องสอบเหนื่อยกว่าก็คือ ครูสอบขึ้นผอ.สถานศึกษาเนี่ยต้องสอบ3ภาคก็คือสอบภาคกเนี่ยให้ผ่าน60โดยไม่คิดเป็นคะแนนนะสอบแค่ผ่านไม่ผ่าน พอท่านผ่านนะครับ ครูท่านนั้นก็จะไปแข่งภาคขอ กับท่านรองผอ.นะครับ ถ้าแข่งกับรองผอ.นะครับ ถ้าผ่าน60ก็เอาคะแนนมาไล่เรียงกันแล้วก็ไปร่วมกับคะแนนภาคคอดังนั้นภาคคอกับภาคขอกับภาคคอเนี่ยจะคิดรวมคะแนนกัน โดยที่ภาคก ครูสอบขึ้นผอ.สถานศึกษาเนี่ย คิดแค่ผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับในนี้มันซับซ้อนแบบนี้แหละนะครับ ซับซ้อนกับอีตาที่ สองสายงานนะครับสามารถเข้าสู่ตำแหน่งเดียวกันได้อย่างที่ผมอธิบายไปก็คือ ครูกับรองผอ.แข่งกันขึ้นเป็นผอ.อย่างเนี้ยนะครับ ครูต้องสอบ3ภาคกขคแต่รองผอ.รออยู่ที่ภาคขอเลยนะครับโอเค ส่วน รองปลัดกลางนะครับที่มาได้2ตำแหน่งก็คือท่านรองปลัดต้นกับ ท่านหนสปหรือผอ.กลางเนี่ยก็มาอีกสายใช่ไหมฮะดังนั้น รองต้นเนี่ยเขาไปรออยู่ที่ภาคขอแล้วนะครับส่วนท่านผอ.กลางสปกลางเนี่ยต้องสอบภาคกให้ผ่าน60%โดยไม่คิดคะแนนถึงจะมาสู้ภาคขอกับ รองต้นเห็นไหมครับโอเคความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้เองนะครับ แวะพูดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าสู่สาระกันต่อก็คือคอร์สติวครูชำนาญการขึ้นไปสอบขึ้นรองผอ.สถานศึกษาเนี่ยมันง่ายก็คือสอบแค่กฎหมาย14วิชานะจบเลยนะครับก็คือเพียง 2,500 บาทจึงถูกกว่าเขานะครับแต่ครูชำนาญการพิเศษขึ้นไปกับท่านรองผอ.เนี่ย นะครับสอบขึ้นผอ.สถานศึกษามันเริ่มซับซ้อนละนะครับมันก็จะ 3,500 ครูสพดสอบขึ้นผอ.สพดก็เช่นกันเริ่มซับซ้อนนะครับ 3,500 นะครับ กฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษาคืออะไรที่จะออกสอบมีดังนี้ครับ14ตัวเดี๋ยวผมจะลิงก์ไปหาที่มานะครับ มี14ตัวที่ท่านจะต้องสอบก็คือรัฐธรรมนูญพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองซึ่งยากสำหรับครูนะตัวข้อ3เนี่ย4กระจายอำนาจนะครับ5ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น6กฎหมายเกี่ยวกับการจัดตั้ง นะครับ และการบริหารงานขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ กลุ่ม6เนี่ยถือว่าเป็น ดีไม่ดี ผมคิดว่าเขาอาจจะเอาตรงนี้ ไปเป็นภาคกอ และเอา7ถึง14เนี่ยไปเป็นภาคขอนะครับ เพราะแนวโน้มของสภาธนะตอนนี้ลิบหลีนะครับแต่ท่านที่ศึกษาไปแล้วก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับเพราะว่าในขอบเขตมันยังมีอยู่นะครับ โอเคไอ้กลุ่มขอเนี่ยมันจะมีพรบการศึกษาแห่งชาติพรบระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับตอนนี้ผมติวถึงตรงนี้นะครับ เหลืออีก5วิชาเองจะจบแล้วเห็นไหมครับใคร ไม่ได้สมัครรีบสมัครเข้ามานะครับ10เป็นพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา11เป็นพรบการศึกษาภาคบังคับ12เป็นคุ้มครองเด็ก13เป็นคนพิการนะครับการศึกษาสำหรับคนพิการ14เป็นแผนการศึกษา แห่งชาตินะครับ โอเค14วิชานี้ผมเอามาจากไหนก็คือเอามาจากหลักสูตรสอบเดิมท่านไปดู ล่าสุดนะล่าสุดของเทศบาล ล่าสุดของเทศบาลพัทยาและอบจ.นะครับ ล่าสุดเนี่ยปี 64เนี่ยเขาสอบดังนี้ครับ กฎหมายสถานศึกษานะท่านดูหน้า 5เนี่ยสิ่งพวกนี้เดี๋ยวผมให้ท่านโหลดเองได้ทั้งหมดนะครับโหลด ในห้องสอบจังหวัดนะครับโหลดใน ห้อง Facebook สอบจังหวัดนะครับเป็นห้องฟรีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับการดำเนินสรรหาด้วยวิธีสอบคัดเลือกตำแหน่งรองผอ.สถานศึกษาเนี่ยมีขอบเขตเขาระบุมาเลย14ตัวอย่างที่ผมว่ามาเมื่อกี้ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้คือ เรื่องของ เทศบาลอบจ.และพัทยา ที่ประกาศสอบเมื่อวันที่5 กุมภาพันธ์ 2564นะครับ โอเคนะครับนี่คือเทศบาล อบจ.และพัทยา ประกาศ5 กุมภาพันธ์ 64ล่าสุดแล้วยังไม่ล่าสุดเพราะล่าสุดคือ อบต.ล่าสุดครับอบต.ล่าสุด นะครับพาไปดู นะครับ อบต.ล่าสุดประกาศสอบเมื่อไหร่นะครับ ประกาศสอบนะครับอบต.ล่าสุดประกาศสอบ29 กันยา 64แล้วไปสอบกันที่ธันวา 64นะครับ เขา สอบวิชากฎหมายเกี่ยวกับสถานศึกษาเนี่ยเหมือนกันกับเทศบาลอบจ.และพัทยาเหมือนเมื่อกี้หรือไม่ไปดูกัน ปรากฏว่า นะครับเหมือนกันเห็นไหมครับ สอบขึ้นผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับที่จะสอบแข่งกันขึ้น นะครับก็มี14ตัวเขาลอกมาเลยนะครับเหมือนกันเห็นไหมครับดังนั้น14ตัวเนี่ยเป็นแน่แท้แน่นอนว่า จะเอามาเป็น ภาคกอก้อนเดียวเลยหรือว่าจะแบ่งกันเป็น กลุ่มนี้ เป็นกอแน่หรือกลุ่มหลังเป็นขอนะครับซึ่งมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงว่ากลุ่มนี้เป็นกกลุ่มนี้เป็นขอ นะครับ โอเคนะครับนี่คือที่มาของกฎหมายสถานศึกษาซึ่งผมมี ติวให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องหลักสูตรอบรมติวสดนะครับผมก็ได้ปรับปรุงเนื้อหาบรรยายและตำราเข้ากับหลักสูตรสอบจังหวัดเรียบร้อยแล้วครับผมท่านก็ มีอยู่8รุ่นนะครับแล้วก็หนังสือเล่มเขียว ก็ใช้ได้เพราะมีกฎหมายความรู้ทางการบริหารและสมรรถนะทางการบริหารครบถ้วน2วันเนี่ยผมติวแบบนี้เลยนะครับเป็นนะครับละเอียดมากนะครับครบถ้วนเลย เดี๋ยวจะพาท่านไปดูนะครับสายครูอย่าเพิ่งไปไหนนะสายครูอย่าเพิ่งไปไหน พาไปดูท่านดูวPA ของท่าน นะครับ มาตรฐานกำหนดตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ท่านโหลดไปด้วยตรงนี้นะครับ ก็คือ กลุ่มเหล่านี้ เขาเรียกว่าเป็นบริหารสถานศึกษา นะครับ ก็จะมีผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรองผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาเห็นไหมครับมี3ตำแหน่งนี้ที่เรียกว่าสายงานบริหาร ในสถานศึกษานะครับสายงานบริหารสถานศึกษา นะครับมี3ตำแหน่งนี้ให้แย่งกันขึ้นนะครับ ดังนั้นเรามาดูที่เขาว่า นะครับให้สอบตาม มาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยข้อสอบจะออกตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ย ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง เขียนไว้ว่าอย่างไรนี่นะครับความรู้และสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งครับเขาเขียนไว้กว้างๆว่ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและมีความรอบรู้ทั่วไปก็คือกฎหมายศึกษา14ตัวนั่นแหละนะครับ และเขาบอกว่ามีสมรรถนะที่จำเป็นในการปฏิบัติงานในตำแหน่งดังนั้นเขาจึงห้อยท้ายไว้อยู่ว่าอาจจะสอบสมรรถนะก็ได้นะครับดังนั้น ก็แต่สิ่งที่ชัวร์แน่นอนก็คือกฎหมายศึกษา14ตัวเนี่ยท่านต้องรู้ถ้าท่านจะสอบผอ.ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ โอเคต่อไป ดูตำแหน่งต่อไปรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครับท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าต้องมีความรู้และสมรรถนะอย่างไรก็เหมือนกับผอ.สพด.เลยก็คือ 1 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่ กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและมีความรอบรู้ทั่วไปก็คือกฎหมาย14ฉบับนั่นเอง และกรณีมีการสอบสมรรถนะก็ ต้องสอบสมรรถนะทางการบริหาร ซึ่งเป็นที่แน่แท้แล้วว่านะครับสอบขึ้นรองผอ.เนี่ย ไม่ต้องสอบสมรรถนะซึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่าจัดกลุ่มให้ไปอยู่ในกลุ่มของสอบคัดเลือกดังนั้นไม่ต้องวอรี่ในคนที่สอบขึ้นรองผอ.อ่านกฎหมายอย่างเดียวจบนะครับ ต่อไปไปดูท่าน ที่จะสอบขึ้นผู้อำนวยการสถานศึกษาครับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งว่าอย่างไรมาตรฐานกำหนดตำแหน่งก็บอกว่าให้มีความรู้และสมรรถนะที่จำเป็นดังนั้น ผู้ที่จะสอบขึ้นผอ.สถานศึกษาต้องมีความรู้ กฎหมายสถานศึกษา14ตัวแล้วก็ต้องมีสมรรถนะนะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับสอบสมรรถนะเนี่ยก็เตรียมข้อสอบสมรรถนะไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ถือว่า วันนี้น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับชัดเจนขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านโหลดไฟล์ด้วยนะครับประกอบการฟังนะครับ มันเหมือนสไตล์การที่ผมติวเนี่ยติวง่ายๆอย่างนี้แล้วก็คลิปก็มาสั้นๆไม่มีวันเบอร์ไม่มีน้ำนะครับ สนใจทุกสิ่งทุกอย่างจะติวหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับทักมาที่ปลัดเอดติวสอบราชการนะครับหน้าเฟซหน้าโปรไฟล์ผมจะเป็นแบบนี้นะครับปลัดเอดติวสอบราชการนะครับ ท่านกดติดตามนะแล้วก็กดส่งข้อความเนี้ยมาเลยทักผมมาได้เลยนะครับผมตอบทุกท่านอยู่แล้วนะครับโอเค อาจจะพบกันใหม่ถ้ามีอะไรก็จะพบกันใหม่คลิป3ต่อไปถ้ายังมีอะไรพิเศษขึ้นมานะครับและขอฝากไว้ว่าตอนนี้ ณวันนี้นะครับปทุมธานีท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีนะครับโพสต์ออกมาเลยว่าท่านพร้อมสอบนะครับแล้วก็มีตำแหน่งเยอะด้วยอบตเนี่ยตั้งกรรมการไปแล้วนะครับแล้วก็เทศบาลกำลังจะตั้งให้ทันภายใน15 กุมภานี้นะครับอบจยังไม่แน่ลุ้นอยู่นะครับดังนั้น ปทุมธานีคงเป็นจังหวัดแรกที่จะสอบในวันเสาร์สุดท้ายของเดือนเมษายนก็คือวันเสาร์ที่ 27 เมษายนก็พบกันที่ปทุมธานีนะครับไปสอบกันที่นั่นคือใครอยู่จังหวัดไหนก็ไปสอบปทุมธานีได้หมดแต่สอบเสร็จก็ต้องบรรจุที่ปทุมธานีนะครับจะสอบได้เดือนเดียวจะย้ายกลับบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวน่าสนใจนะครับผมจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังครับขอบพระคุณครับจากปลัดเอดติวสอบราชการ